สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ พอดีเครื่องเต็มค่ะ ความจำเต็ม ถ่ายได้ไม่หมดนะคะ ก็จะได้เป็นบางส่วน เราจะลองทำแกงนะคะ แกงเห็ด ก็จะมีเห็ดเผาะนะคะ เห็ดเผาะกับเห็ดป่าที่บานๆนะคะ พอดีมียายมาขายนะคะเขาขายมารวมๆแบบนี้เราก็เลยซื้อแบบรวมๆเลยค่ะ นึ่งมาให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยค่ะ สงสารยายเลยซื้อไปค่ะ เลยซื้อมาค่ะ ไม่ใช่ซื้อไป เราจะลองแกงแบบไม่มีเครื่องค่ะ คือใส่แต่พริกสดกับกระเทียมลงไปต้มเมื่อสักครู่นะคะ จะอร่อยไหมถ้าแกงแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะใส่เห็ดทั้งหมดลงไปเลยค่ะ มีทั้งเห็ดเผาะแล้วก็น่าจะเป็นไม่ชำนาญการเรื่องเห็ดนะคะ ถนัดเรื่องทานอย่างเดียวค่ะ ทานและทำค่ะ ทำและทานค่ะ ลืมถามยายด้วยว่ายายเอาเห็ดอะไรใส่มาบ้างค่ะ เห็ดเผาะลูกเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ ไม่ได้ผ่านะคะ เพราะว่าลูกเล็ก ดูซิว่าเวลาต้มเขาจะแตกปุ๊ๆเหมือนกับผัดไหมคะ ถ้าเราไม่ผ่า ถ้าเราไปผัดนะคะ เขาก็จะมีแตกเสียงดังปุ๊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 เหมือนเจียวน้ำมันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เขาเดือดและสุกนะคะ แล้วก็จะปรุงรสค่ะ แต่ว่าเขาสุกมาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคุณยายเขานึ่งมาเรียบร้อยค่ะ ล้างและนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสหลังจากที่เขาเดือดแล้วค่ะ จะได้หอมๆค่ะ แล้วก็จะมีใบ เขาเรียกใบอะไร ใบแมงลักค่ะ ที่หอมๆนะคะ ใส่ลงไปด้วย แต่ตอนนี้ขอปรุงรสก่อนค่ะ นี่คือผงปรุงรสสำเร็จรูปค่ะ ทำอะไรก็อร่อยค่ะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ น้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะนะแตกเหมือนกันค่ะ มาต้มก็แตกเหมือนกันค่ะ เห็ดเผาะ เพราะฉะนั้นเวลาทำต้องผ่า แต่ว่าของเราลูกเล็กไงไม่สะดวกผ่าค่ะ ปล่อยให้แตกเลยค่ะ แตกไปก็ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าสุกมาแล้วพอเดือดแล้วก็ชิมรสชาติได้ที่แล้วเราก็จะปิดไฟเสิร์ฟเลยค่ะ จริงๆแล้วเขาต้องมีอะไรนะคะ ที่เขาโขลกๆค่ะ ข่าตะไคร้ ข่าไม่ต้องก็ได้ ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก กระเทียม หอมแดงค่ะ ใส่ลงไป แต่บางคนใส่ตะไคร้อย่างเดียวก็ได้ แล้วแต่สูตรใครก็สูตรใครค่ะ แต่วันนี้เรามีพริก พริกแดงหั่นนะคะ พริกชี้ฟ้าหั่น แล้วก็กระเทียมค่ะ ใส่ลงไปเป็นเครื่องเทศในการต้มค่ะ ได้ยินเสียงเห็ดเผาะแตกไหมคะ ปุ๊กปุ๊ก เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะคะ อร่อยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามะขามเปียกมาใส่ด้วยค่ะ เพราะว่าความเปรี้ยวไม่มีจากสิ่งใดเลยนอกจากมะขามเปียกค่ะ นี่เป็นมะขามเปียกพันปีค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 2 ปีได้ ไม่ได้ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เขาจะมีความดำค่ะ ต้นนี้เปรี้ยวมาก ใส่นิดเดียวพอค่ะ หอมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะให้มะขามเปียกออกฤทธิ์ก่อนค่ะ แล้วเราก็จะใส่ใบแมงลักค่ะ แตกปุ๊ปิปุ๊ปิแล้วนะคะ สุดท้ายค่ะ แมงลักค่ะ แล้วเราก็จะปิดไฟ เพราะว่าแมงลักไม่ต้องให้สุกมากค่ะ สุกมากจะไม่หอมค่ะ เอาแบบลวกๆพอ มื้อนี้ทานข้าวกับแกงเห็ดเผาะนะคะ แกงลาวลาว นี่ค่ะ เราชอบใส่ใบแมงลักเยอะๆค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะ อร่อยคือเก่าค่ะ อร่อยเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันค่ะ หอมมากเลยค่ะ หอมใบ เขาเรียกว่าใบ ถ้าภาษาอีสานเรียกใบอีตู่อะไรนะคะ ลาวหรือไทย อีตู่ลาวใช่ไหมคะ ภาษากลางเราเรียกว่าใบแมงลักค่ะ หอมมากๆ แกงเห็ดรวมนะคะ เห็ดเผาะกับเห็ดรวมนะคะ รวมเห็ดหลายๆอย่าง ประมาณสองสามอย่างไม่รู้จักค่ะ นี่ค่ะ หอมมาก หิวข้าวเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมาเทใส่ทีหลังนะคะ เติมน้ำเรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูต้มเห็ดป่านะคะ ไม่ใช่แกงเนาะ เขาเรียกต้มเนาะ ต้มเห็ดป่าในวันนี้เรียกแกงได้ไหมคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ตักยั่วเลยนะคะ นี่เลยค่ะ น่าทานมาก หอมอร่อยค่ะ ไม่ใช่น่าทานอย่างเดียวนะคะ อร่อยด้วย ชิมแล้วเรียบร้อยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าแค่ใส่พริกกับกระเทียมก็อร่อยได้ค่ะ